ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนที่เกิดในวันที่ สิบห้า สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ ส่วนลัคนาก็คือใครที่ผูกดวงเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็จะมีเวลาเกิดตรงกับลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์คะ เรามาดูกันดีกว่าว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้สึกว่าความ ความเป็นอยู่ของคุณมันดีขึ้นมันเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเป็นอย่างไรกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงของชาวราศีสิงห์กันนิดนึงนะคะ ดวงชะตาของช่างช่วงวันที่ หนึ่งถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ การเงินมีปัญหาไหม การงานจะเป็นยังไง โชคลาภของคุณจะเป็นจะดีหรือไม่นะคะ สุขภาพความรักจะบอกให้ท่านได้รับรู้ทุกเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาละ การงานของชาวสิงห์นะคะ ช่วงนี้ของคุณจะ เป็นแบบว่าดีขึ้น มีงานที่ทำดีขึ้นนะคะ โด่งดังมีชื่อเสียง มีคนรู้จัก มีคนสนใจจับจ้องท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานโซเชียลหรือว่าออกสื่อแบบไหนนะคะ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ อย่าไปสนใจคำนินทาคำติ ที่ไม่ได้ชมให้ท่านเกิดปัญหานะคะ ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น เฉลียวฉลาดขึ้น ทำงานเป็นทีมได้ดีขึ้น มีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ได้รับการร่วมมือจาก เอ่อ เขาเรียกว่าจะได้รับการร่วมมือจาก คนในรอบข้างเพื่อนฝูงแล้วก็บริวารของท่านนะคะ คุณรู้สึกว่ามีคนรักคุณทำให้คนมีความร่วมมือกับคุณได้มากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็ ขอให้ระวังอารมณ์ของตัวเองหน่อยนะคะ อย่าขี้หงุดหงิดนะคะ อย่าหงุดหงิด อย่าโวยวาย อย่าแบบว่า ให้ใช้สติมากขึ้น บางทีเราอ่ะเป็นคนตรง เป็นคนใจร้อน อยากให้งานออกมาสำเร็จอ่ะ ขอให้ใจเย็นมากขึ้น บางทีมันอาจจะดูแบบว่า ขัดใจเราอ่ะ แต่เราก็ยังไม่ตอบโต้ก็ เขาเรียกว่าอยากให้เราใช้สติในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ใช้สติในการคำพูดด้วยนะคะ ส่วนมากนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็จะได้รับคำชมจากเพื่อนฝูงว่าคุณเป็นคนตรง เป็นคนซื่อสัตย์นะคะ ขอให้คุณ ใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้ความสามารถของคุณให้เต็มที่ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีมากที่สุดนะ เพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยมักจะทำให้ท่านหงุดหงิด เพราะว่ามันร้อนด้วยนะ อากาศร้อนของชาวสิงห์ทำให้คุณหงุดหงิดง่าย แต่คุณก็มีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ เขาก็รักคุณ เขาก็เป็นห่วงคุณนั่นแหละ บางทีเขาเตือนอะไรคุณก็ รับฟังบ้าง แต่ต้องรับฟังด้วยสตินะคะ อย่ารับฟังด้วยอารมณ์นะคะ อย่าใจร้อนจริงๆเลยค่ะ คนที่จะช่วยท่านได้ก็คือคนรอบข้างนะคะ บางทีงานมีปัญหา การแก้ไขปัญหาของคุณนะ อาจจะต้องใช้คนรอบข้างด้วยนะคะ มีสติให้มากๆนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ คนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โดยที่ เขาเรียกว่าอะไร บางทีอ่ะเราไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่า เราต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางทีคนรอบข้างทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ อยากให้ชาวสิงห์อ่ะ อดทนกับการทำงานด้วยนะคะ ระวังคนอิจฉาด้วยนะคะ ชาวสิงห์ มีการเดินทางไปในการทำงานไปเที่ยวหรือว่าพบปะผู้คุยกับ กับผู้คนมากขึ้นต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษางานที่ทำนี่ก็จะทำให้เรา รู้จักคนจากสถานที่ทำงานแล้วก็ ไปในสถานที่ต่างๆได้ แล้วก็มีการเจรจาในการใช้คำพูดนะคะ ให้ระมัดระวังด้วย เพราะว่าการเงินการงานคำพูดเนี่ยมันจะมา พร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ให้ท่านดูแลแล้วก็ เขาเรียกว่าดูแลบริวารให้ดีๆนะคะ เพราะบริวารจะนำเงินนำงาน แล้วก็นำความสำเร็จมาให้ท่านด้วยนะคะ บริวารดีค่ะ ชาวสิงห์ ระวังการโดนหลอกลวงด้วยนะคะ การที่คุณจะโดนหลอกลวงเนี่ยก็คือการที่คุณได้พบปะผู้คนนะ ชาวสิงห์ เดี๋ยวเรามาดู เรื่อง ช่วงนี้นะคะ ชาวสิงห์อาจจะใช้เงินเยอะนิดนึง เพราะว่าจะใช้เงินตามอารมณ์นะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ขอให้ประหยัดด้วยรัดกุม เพราะว่าการเงินอาจจะมีปัญหาต้องใช้เงินเยอะในการ ขยับขยายกิจการของคุณก็ได้ค่ะ ชาวสิงห์นะคะ ถ้าหากเดินทางบ่อยๆอ่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังตัว สิ่งที่ท่านต้องการก็คือบางทีเราต้องไปทำบุญไปเสริมสร้างบารมีทำให้ตัวเองเข้มแข็งทางด้านจิตใจมากขึ้นนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเนี่ยก็ขอให้สมหวังค่ะ บางทีเราอาจจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อมีอะไรบางอย่างที่ดลจิตดลใจให้คุณนะคะ คิดที่จะทำสิ่งนั้นแล้วมันสำเร็จอะค่ะ อยากจะให้คุณนะคะ ใช้แบบปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิบ้างก็ได้ บางทีการทำบุญแบบนี้มันเป็นการไม่สิ้นเปลืองนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์กับตัวเองมากๆ ส่วนการไปทำบุญในสถานที่ต่างๆ นั่นก็เป็นการให้ทานนะคะ มันเป็นการสละละวางทำให้จิตใจเราเหมือนกับว่าผ่อนคลายไปด้วย แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ แล้วก็วิคิดคิดวิเคราะห์แยกแยะใช้สติปัญญาในการใช้ชีวิตนะคะ ชาวสิงห์ เพราะว่าชีวิตที่คุณดำเนินมา ถ้าหากประมาทอ่ะ มันจะทำให้คุณ เขาเรียกว่าจะทำให้ชีวิตของคุณอ่ะ ติดขัดนะคะ ข้อดีของคุณเนี่ย บางทีท่านก็อาจจะได้ดวงพิเศษได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองให้โชคให้ลาภคุณก็ได้นะคะ คนโสดนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น เพราะว่าอะไรบางทีอ่ะดวงดาวมันส่องมาในลัคนาของเราทำให้เราเกิดออร่านะคะ ความรักของคุณเนี่ย บางทีคุณได้เจอเพศตรงข้าม เขาอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนดี เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนที่ถูกสเปค แต่การที่คิดไปแบบนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราให้มีสติมากขึ้น คุณอาจจะมีเสน่ห์กับคนรอบข้าง แต่ก็อย่าหลงกับเสน่ห์ของคุณนะคะ เพราะว่าต้องดูด้วยว่าเขามีครอบครัวมีคู่อยู่แล้วหรือยังนะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าความรักไม่ใช่ มันเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นแค่ สิ่งที่เข้ามาทำให้จิตใจชื่นบานก็โอเคค่ะ ให้ไปเน้น การเงินการงานให้เยอะๆนะคะ หากมีเงินมีความสุขทางด้านนั้นแล้วความรักบางทีเข้ามาก็แค่ทำให้เรารู้สึกดีเท่านั้นเอง ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ก็ประคับประคองความรักของคุณไป อย่าใช้อารมณ์ มีอะไรก็คอยปรึกษาหารือคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่รักของคุณน่ะ เอาใจคุณมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ จากที่เคยห่างหายกันไปเหมือนกับว่าเขาจะมาติดต่อดูแลเอาใจคุณ จนบางครั้งคุณมองว่ามากเกินไปหรือเปล่านะคะ บางทีคอยมาจับผิดคอยซุ่มมาคอย แบบว่าส่องโซเชียลดูซิว่าพฤติกรรมของเราจะเป็นยังไง ส่วนคนที่ เจ้าชู้นะคะ ชาวสิงห์ระวังให้ดีเหอะ เดี๋ยวคุณจะไปเป็นมือที่สองมือที่สามของใครโดยที่ไม่รู้ตัวนะ เพราะบางทีการมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณวุ่นวายใจซะเปล่าๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าบางคนน่ะถ้าหากความรักดีการเงินการงานมันก็จะ drop แต่บางคนที่การเงินการงานดีความรักมันก็จะ drop คุณก็เลือกเอาค่ะว่าอยากจะให้สิ่งไหนมันเจริญรุ่งเรืองนะคะ อยากได้เงินเยอะๆก็มุ่งหน้าตั้งใจทำงานหาเงินเยอะๆนะคะ ความรักเอาไว้ทีหลัง ส่วนใครที่มีเงินทองมากพอแล้วอยากจะหาความรักก็หาความรักที่เป็นแบบ ดูแลตัวเอง รักตัวเองนะคะ เมื่อเรารักตัวเองเป็นเราก็เราก็จะสามารถเผื่อแผ่ความรักของเราให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ เอาล่ะ ชาวสิงห์คะ ไม่ว่าความรักของคุณ การเงินการงานของคุณจะเป็นเช่นใด สิ่งที่คุณจะต้องทำให้ดีที่สุดก็คือการมีสตินะคะ การมีสติ แล้วก็การใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร การใช้ความสามารถของตัวเอง ผลิตผลงานของตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะ สิ่งนี้ถ้าคุณเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นอุปสรรคมันก็จะเบาบางลงนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวสิงห์นะคะ โชคดีในเดือนสิงหาคมนี้ด้วย เพราะว่าหลายๆคนที่รู้สึกว่าดวงตัวเองยังไม่ขึ้น รู้สึกว่าตัวตัวเองยัง drop ๆอยู่นะคะ คุณจะรู้สึกอีกทีหนึ่งว่ามันดีขึ้น มันผ่อนคลายขึ้นมามากแล้วนะคะ แต่ใครที่มองว่ายังไม่ดีขึ้น คุณต้องรอนิดนึง บางทีดวงของคุณยังไม่ถึงเวลาตรงนั้นนะคะ ช่วงที่ว่างๆก็ไปเสริมสร้างบารมีทำให้ตัวเองเข้มแข็งนะคะ จะได้ทำให้จิตใจของคุณสงบลง แล้วก็มีสติปัญญาในการใช้ชีวิต แล้วก็คิดตรึกตรองเรื่องต่างๆค่ะ ขอให้ชาวสิงห์โชคดีในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ